สวัสดีค่ะ วันนี้ได้เวลาชิลกับวันเสาร์สบายๆค่ะ ที่ตลาดน้ำบ้านศาลาดิน อยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ โหที่นี่ต้องบอกเลยว่ามีอาหารดีอาหารเด็ด และราคาไม่แพงเลยค่ะ เป็นของที่ชาวบ้านนำมาจากสวนสดมาจากไร่ เด็ดกันมาจากสวนเลยค่ะ มาจำหน่ายให้กับทุกคนและปลอดภัยไม่ใช้สารเคมีด้วยนะคะ นี่เลยค่ะมะพร้าวลูกละ 15 บาท กล้วยหวีละ 10 บาท 20 บาท หัวปลี ผักบุ้งมะนาว เป็นของจากสวนจากพ่อค้าแม่ขายจากเกษตรกรเลยนะคะห่อหมกปลาช่อนค่ะ อันนี้น่าทานมาก อันนี้เป็นมะม่วงชื่อสีสยามนะคะ แล้วก็ส้มโอขาวน้ำผึ้ง เดินไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะมี ร้านค้าที่ เป็นร้านน่ารักน่ารักเป็นซุ้มเล็กๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารที่มาจาก ชาวบ้านในพื้นถิ่นในพื้นที่เลยล่ะค่ะ ตลาดน้ำบ้านศาลาดิน อันนี้ได้กล้วยแขกมาแล้ว นี่ อันนี้เป็นละมุด อันนี้ร้านนี้ก็เป็นผักปลอดสารพิษทั้งหมดค่ะ ได้แตงกวามาค่ะ แม่ค้าน่ารักมากไหว้สวยมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อาหารตามสั่งก็มีนะคะ บรรยากาศชิลๆติดริมน้ำเลยค่ะ นี่ทานอาหารไปมองสายน้ำไป น่ารับประทานไหมคะ ยังไงแวะกันมานะคะ ตลาดน้ำบ้านศาลาดิน อยู่ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ เป็นวิสาหกิจชุมชนด้วยนะคะ ทีเด็ดของเรา น้ำตกหมู ส้มตำโคราช ส่วนหมูที่เห็นอยู่ในใบตองนี้ไปซื้อมาอีกหนึ่งร้าน นี่ให้น้องบายบายกล้อง เหมือนบีบบังคับน้องเล็กน้อย อร่อยมากๆค่ะ รสชาติดีถูกด้วย นี่ น้องๆจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมศว ค่ะ ที่อโศกเนาะมาศึกษาดูงานสาขาสังคมวิทยา มาศึกษาดูงานมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับชาวบ้าน กับวิสาหกิจชุมชนบ้านศาลาดิน มาเยี่ยมชมมาอุดหนุน ให้กำลังใจพ่อค้าแม่ขายด้วย นี่น่ารักมาก เห็นกล้องไม่ได้เลย หล่อสวยทุกคน และนี่เลยค่ะ ที่เด็ดของที่นี่ ข้าวตังบ้านศาลาดิน มีหลายหน้ามากเลยนะคะ แพ็กเกจจิ้งสวยงาม น่ากิน น่าทาน น่ารัก น่าอร่อย น่าไปลองสักหน่อยแล้วล่ะค่ะ ใส่แพ็กเกจสวยงามเลย ย้ำอีกครั้งนะคะ ตลาดน้ำบ้านศาลาดินที่จังหวัดนครปฐมค่ะ แวะเวียนไปได้ นี่คือพี่วันชัยเจ้าของบ้านศาลาดินข้าวตังบ้านศาลาดินค่ะ EP หน้าจะไปที่ไหนมาติดตามกันต่อนะคะ จะเป็นกำลังใจให้กับพ่อค้าแม่ขายและเพื่อนเกษตรกรแบบนี้ตลอดไปค่ะ